นะฮะอยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งนอกจากที่ปักธงชัยเนี่ยนะคะก็กำลังกังวลกันว่าน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยจะทำให้อำเภอพิมายเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมากเหมือนกันที่นั่นมีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางแนวกระสอบทรายกั้นเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองนะคะได้เร่งกรอกกระสอบทรายทำเป็นแนวกั้นค่ะกันน้ำไหลบ่าเข้าท่วมพิพิธภัณฑ์
ครับ อืม ครับ
กำลังทหารหน่วยขึ้นตรงกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองกองพลพัฒนาที่สองเร่งกรอกกระสอบทรายจำนวน ห้าพัน กระสอบก่อนที่จะนำไปวางเรียงเป็นแนวยาวตลอดแนวลำน้ำมูลติดกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายซึ่งเป็นสถานที่เก็บรวบรวมวัตถุโบราณสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างเป็นแนวกระสอบทรายที่ถนนท่าสงกรานต์หมู่ที่สองตำบลในเมืองอำเภอพิมายด้วยเพราะว่าเป็นจุดต่ำที่เสี่ยงถูกน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนจุดนี้จะมีบ้านเรือนที่ปลูกสร้างกันหนาแน่นนะคะตอนนี้สูงจากแนวตลิ่งของลำน้ำมูลอยู่ที่ชั้นความสูง หกสิบ เซนติเมตรก็ต้องป้องกันมวลน้ำจำนวนมากที่จะไหลเข้ามาท่วมเข้าท่วมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายและชุมชนเมืองในเขตอำเภอพิมายนั่นเองค่ะนอกจากนี้กำลังทหารจากกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองได้จัดชุดออกตรวจวัดระดับน้ำตลอดลำน้ำมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเตรียมแจ้งเตือนประชาชนหากระดับน้ำสูงขึ้นและมีแนวโน้มไหลเข้าท่วมชุมชนเมืองจะได้แจ้งได้ทันท่วงทีนะคะ ไปดูสำหรับกองกำลังสุรศรีค่ะหน่วยเฉพาะกิจ